หลังจาก Mercedes-Benz CLE ได้ปล่อยเวอร์ชัน AMG ให้กับรุ่นคูเป้แล้ว คราวนี้ก็ถึงคิวรุ่นเปิดประทุนกันบ้าง มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าหน้าตาภายนอกจะต่อยอดจากรุ่นคูเป้ ทั้งไฟหน้า Digital Light LED ที่จะเป็นโคมดำ กระจังหน้าแนวตั้งตามสไตล์ AMG และกันชนหน้าทรงสปอร์ต ที่จะมีการตกแต่งทั้งสีดำเงา และ color key ปนกันไป แต่ทั้งนี้ให้สังเกตคิ้วโครเมียมจะเห็นว่ามากันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ทั้งบริเวณกันชนหน้า คิ้วขอบประตู และบริเวณแก้มข้าง ส่วนด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับไฟ LED ที่จะดูต่อเนื่องกันด้วยแถบสีดำ พร้อมกับกันชนหลังที่จะดูสปอร์ตกว่าปกติสำหรับหลังคานั้นแม้จะเป็นหลังคาผ้าใบ แต่เวลาการเปิดปิดนั้นก็จะอยู่ที่ 20 วินาที พร้อมกันกับล้ออัลลอยที่จะมีขนาด 19 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อรุ่นไหนอีกด้วย ทั้งนี้ฝาท้ายของรุ่นนี้ก็จะมาเป็นแบบระบบเตะเปิด หรือที่เรียกกันว่า Hand Freeze นั่นเอง ภายในห้องโดยสารก็จะมีการตกแต่งตามสไตล์ AMG นั่นก็คือแดชบอร์ดตกแต่งด้วยลายคาร์บอนพร้อมไฟสี Ambient Light ก็จะมาเป็นแบบสีแดง และกราฟิกเมนูต่างๆ ก็จะมาเป็นแบบ AMG Style เช่นเคย ส่วนแป้นเหยียบนั้นก็จะมาเป็นแบบอลูมิเนียมตามระเบียบ และที่ขาดไม่ได้ หน้าจอตรงกลางก็จะมีขนาด 11.4 นิ้ว เอียงถึง 40 องศาเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น และมาตรวัดก็จะมีจอขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกล่องคอนโซลกลาง และกล่องเก็บโทรศัพท์ที่จะมีทั้งที่ชาร์จไร้สาย และช่องเสียบ USB Type A และ Type C รวมถึงแผงประตูที่จะมาเป็นแบบ Benz Style อีกด้วยเสริมด้วยลำโพง Burmester แน่นอน สำหรับเบาะนั่งคู่หน้าแน่นอนว่าก็จะมีการหุ้มด้วยหนังอาร์ติโกตัดกับผ้าไมโครคัตซึ่งตัวเบาะนั้นก็จะมาเป็นแบบทรงสปอร์ต และเบาะหลังก็จะมาเป็นแบบแบนและเรียบ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครเอาไปนั่งเบาะหลังกันหรอก นอกจากว่ามีเหตุจำเป็น พร้อมกับที่วางแก้วและช่องใส่โทรศัพท์มือถืออีกด้วยสำหรับพื้นที่เบาะแถว 2 แน่นอนว่าก็จะมีการออกแบบเพื่อให้ใส่ของเป็นหลักนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินก็นั่งได้ไม่ว่ากันนะเนาะ ขุมพลังคูเป้เป็นยังไง รุ่นเปิดประทุนก็จะเป็นแบบนั้น โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร 6 สูบ เพิ่มด้วยระบบ Mild Hybrid กำลังรวมอยู่ที่ 449 แรงม้า แรงบิด 560 นิวตันเมตร เหมือนกันเป๊ะ แต่ถ้าเกิดกด Boost อีก ก็จะเพิ่มไปอีก 23 แรงม้า แรงบิดก็จะเพิ่มไปอีก 205 นิวตันเมตร แต่สามารถเรียกกำลังได้สูงสุดถึง 600 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์อัตโนมัตินั้นก็จะเป็นแบบคลัตช์คู่ 9 จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC Plus อีกด้วย ตัวช่วยในการขับขี่นั้นก็จะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 5 แบบทั้งโหมดทางลื่น Comfort Sport Sport Plus และสามารถปรับโหมดเองได้ตามใจชอบหรือที่เรียกกันว่า ส่วนช่วงล่างก็จะมาเป็นแบบอิสระ AMG Ride Control ที่ทำงานร่วมกับช่วงล่างแบบแปรผัน และสามารถควบคุมตามโหมดการขับขี่ได้ พวงมาลัยนั้นพอเลี้ยวไปปุ๊บล้อหลังก็จะเลี้ยวตามในบางโหมดอีกด้วย สามารถเลี้ยวได้สูงสุด 2.5 องศาสำหรับลูกสูบเบรกด้านหน้าก็จะมี 4 ลูก ด้านหลังก็จะมีลูกหนึ่งเพื่อรองรับเครื่องยนต์ที่แรงขนาดนี้ นอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Race Start ที่คอยออกตัวให้ราบเรียบยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ฟังก์ชันสำหรับรถเปิดประทุนนั้นก็จะมีทั้ง Air Scarf ที่จะคอยควบคุมว่าให้ลำตัวกับช่วงคอนั้นอุ่นหรือเย็นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนั้นๆ กับ Air Cap ที่จะคอยเบี่ยงลมด้วยเทคโนโลยีต่างๆ เรียกได้เลยว่าการขับขี่รถเปิดประทุนงวดนี้ก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นนั่นเอง กำหนดการทำตลาดแน่นอนว่าก็จะอยู่ภายในปี 2024 แต่ประเทศไหนจะขายก่อนนั้น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลังครับ ส่วนประเทศไทยต้องมาลุ้นกันว่า CLE จะขายในรูปแบบไหน และราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่ เตรียมรอดูได้ในอนาคตครับ